สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยพามาหาปลาก้นปูจ้าหลังจากเกี่ยวเขาเรียบร้อยจ้า
หอยจูบ เจ้าเขาแล้ว
จ้าอู้หอยก็มีบ่จ้า จ้าเบิ่งปลาเล็กน้อยจ้า น้ำโอ้
น้ำแห้งน้ำคลองแห้ง
น้ำแห้งจ้า
หาหลายรอบไปละ
แม่ลงไปหาแม่
แม่บ่ลงดอก
ลงที่ล่ะ
มันสิเบิดละ
<laughs> เอาเจ้าของ น่ะ ไปมีแม่
มันน้องเจาะๆเลยมันสิบ่ลง
แม่ให้เพิ่นนั่งเบิ่งอย่างเดียวจ้ะ
หาหมองกันล่างยากเว้ยตุ่มคัก
ลงไหมแม่ จ้ะ ท้ายนี้เราก็สิไปท้าย ก้นปูต่อจ้ะมี
แม่น
เสียม
บัดดีจ้า
หน้าดำ
เตรียมสิไปก้น อีกระปู
หน้าดำแห้งแม่ แม่วะ จ้ะ สอดไปเลย นี่จ้ะอู้ ได้หลายแต่มีปลาน้อยเนาะ
โอ้ย
ทั้งปูทั้งปลา
ปลาป่นก็ต้มสุ่ม
ต้มสมเนาะ อู้แม่ปู จ้ะ เสียมานี่จ้ะ จ้ะไปน้ำ
ย้ำน้ำจะเจาะมันเสียนเห็นแต่แหลมมัน
แห้งน้ำแรงจ้ะผมสิมีปลาตัวน้อยจ้ะกระดิกกระดิกอยู่จ้ะ น้อยก็ตายได้แม่
หาปลารดอีกเด้อป่านที่นี่
นี่บรถพ่อแม่
น้ำแห้งๆอือ
จ้ะ จ้ะก็บรรยากาศจ้ะที่ว่าดีนะแต่ว่ามันหน่อยโพดมันแคบโพดจ้ะมีต้นไผ่จ้ะอยู่ข้างๆ
แม่น เดี๋ยวใส่เทียงเลยมือนี่ ปิดท้ายเลยยังขนแบบที่นี่
ยังขนดิ
อืม มัดแล้วก็ขน
ป้าแม่โซ
ไปสี
เธอเลยแม่
ถือเอาเลยแล้ว
ไม่เฮ็ดอย่างนี้แม่แม่ว่า
เมียเฮ็ดกินยังได้ก็ได้ว่าแต่สุก <laughs> เอาเมียต้มเมียปิ้ง
ปิ้งอะไรใช่ไหม
อืม เอาเลยว่า
จ้ากะสิประมาณนี้จ้านั่นก็สิไปก้นปูต่อเลยจ้า นี่จ้าสวนยายจะอยู่ก็สิมีเป็นมะแข้งมะคุ้งมะพริกจ้ามะเขือจ้า อู้มีครบเลยป่ะแม่
นี่ครบแต่ว่ามันแห้งอยู่นี่ใดมันเสีย
ผักอีตูใบกะเพรากับมีตัวนี้แม่
แม่น
จ้า ต้นกล้วยกับมีจ้า
มาเก็บไปกินอยู่หาลังเทียหนาฝน ยามแวะมาก็มาเก็บไปกินเรื่อย
ดีแล้วแม่เนาะ
อืม
อู้มักมีกับมีแม่น้อยเนาะ เห็นบ่เนาะจ้ะ
กินเมียงแซ่บเลย
เข้าไปใกล้ๆจ้ะ
เดี๋ยวพาไปคนอีกกระปูก็แม่น้ามาที่
นี่ จ้ะ ไปต่อแล้วจ้ะบัดนี้ไปหาก้นยี่กับปูจ้ะ นี่จ้ะบัดนี้มาก้นปูต่อจ้ะบัดนี้ นี่ตัวนะแม่
สอง
น้องโตจะท้ายประท่านจะไงแม่มันขุดก่อนโดด
อีกหูนึงเจ้าไปอันค้นเขาอีกที่จ้า
วูบ ขุดเร็วๆจ้ะ แม่เสียคนเขาอีก
ค้นเขาหลายคนที่ดอกแบบที่นี่
คนก่อนสีแม่
บ่มันขอันขนธงเจียวอัน
เดี๋ยว
เสาในจ้าถุงธงลงที่แหลกมันมีเขาสามธง
อืม
มันก็เป็นแต่หูหน่อยเป็ดตัวน้อยใช่ไหม
แม่ตัวน้อยดิ
อืมมันยากับตัวน้อย
อุ้ยใจเย็น
มันกี่กระเดียนหลายเนาะ
อืม
มันแม่อ้วนหนักมันจังไดมันคือเบมค่ะแต่
เห็นบ่น้อจ้ะ ดังแดดจ้ะนี่
หากินแรงก่อน
บ้านแม่เห็นเป็นเงาได้แม่ จ้ะ
ก็น่าจะได้กบพุ่นเด้นี่
เป็นมีบ่แม่
มีเหรอเนาะไอ้ปู
มองนี่ไหม
กบบ่
เออ
เอ้าคือเป็นน้ำ
ปู
ปูมันมีสุหูเหรอลุง
อ้าวอุ้ยไก่ฮอนแล้วไก่ฮอนแล้ว
ก็รุ่น รุ่นนั้นที่ได้กบบ่ซื่อๆแต่อันหูหน่อยบ่มีกบดอก
อู้ยยังบ่ย่านเนาะอันว่าปูข้างใน
โอ้ยังหมกเลิกนะ
ก็ยังว่าแม่นอยู่บ่แม่ อันงูเนี่ยเรียนโตให้โตมันอยู่นี่
ว้าย งูอย่างไรมันสิอยู่น้ำ
ถูกแล้ว
งูน้ำ
นี่จ้า เบิ่งไปได้จ้าสิบ่ตัดออกจ้าขั้นตอนนี้ ได้ไหม
สุดแล้ว สุดแล้ว
ช่วยเราแม่ แม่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 มันสิกัด โอ้ยสิหนีบแม่แม่ล่ะ
โอ้ย สุดแล้วแต่บ่เอาบ่ถึง
เสียมก็มี แม่ใส่มือจกก็เลยแม่
เดี๋ยว
เพิ่นจะมายามันหนีบมือเนาะ โอ้
ตัวนี้หน่อย อึ๊บท่านล่างอยู่หูนี่
นี่จ้ะ ได้สามตัวแล้วจ้ะที่นี่
ให้ไปล่างกัน
จ้ะเป็นตัว ต่อไปจ้ะไปมองต่อไปว่าที่แม่ จ้าว่าที่นี่กะ มาหลุมต่อไปจ้ะ คุณเร็วแม่
อืม
โอ้บ่ได้เห็นหูมันเร็วไหมแม่หูแรกๆเป็นไง
หูหูใหญ่เด้นี่
หู
ทายบางทีละนี่ จึงปึงเลยนี่
เนี่ย ฮ้อนนี่แม่ แดดได้การจ้ะนี่
คนเศร้าเมื่อย ขามเวลาได้มาไปขนเขาได้นี่
แดดฮ้อนๆแล้วแม่เนาะ
อืม หาเรากินแรงเสือนี่ เขียนได้ลาบได้ปน
ได้คลิปหนึ่งติแม่
ได้คลิปพร้อม
ถ้าใกล้สิเปิดเทอมแล้วแม่ยิด
ใช่ถึงนี้ใกล้เปิดเทอมแล้ววันที่หนึ่ง
แต่เตรียมตัวยังอยู่จ้ะมานาเซ้ย
คนถือกันหรอบ่
นี่มายิแม่ถ้าเจ้าเตรียมตัวได้แม่เปิดเรียนบ่ล่ะ ผมได้เตรียมตัวให้คลิปจ้ะอู้หูหูยังแม่
อุ้ย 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 อุ้ยมันสูนมันนี่แต่ว่าจกลงมันแลนลงนะ
ตัวใหญ่โพด
อุ้ยใหญ่อยู่ดิ
มาแม่ทุต่อทุต่อ
เดี๋ยว สูนมันอยู่เด้นี่
อย่าหูแม่ลูกหอยมีอ่ะ
โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มนึงแล้วแม่เนาะ
มันขึ้นมาล่ะ
ลูกหอยไหม มันออกลูกพิมพ์ไว้
อืม มันอยู่เลิกไหมลูกเดี๋ยวเดี๋ยวปะ
แม่ไม่เคยศึกษาแบบหอยเลี้ยงจักเปลี่ยน
โอ้ยจักจักเดือนนะลูก
ยังไง
นี่นี่คุบข้อเอา คุบข้อเอาจังบ่ได้ปน
เอาไปเลี้ยงมั้งเนี่ยเลี้ยงในเฮียน
มึงเร็วนะตัวนี้
จ้ะ อู้หูหูหู
มึงเด้อ แม่คุบเอาเลย
ปาด
หูมันบักลอกเนาะ
ปาดแม่มีบยันหนีบมือเดี๋ยวแม่มีแม่โซ่
นี่
นี่จ้ะ
โอ้โห
โอ้โห
ก็ไปค้นเขาก็ได้จ้าก็สิไปเฮ็ดจนพ่อออมพุ่นล่ะแต่ว่าไปค้นเขาเลยบัดนี้พักก่อนเด้นี่
กระซิบ ประประมาณนี้จ้ะถ้าไปก็จะไปค้นเขาเลยจ้ะ
เป็นหมู่เขาเจ้าลงแล้ว จ้า
หมูเจ้าลงแล้วเนาะ
เดี๋ยวต่อ แม่น
น้องเนยมาถ่ายคลิปก่อนซื้อจ้ะ
ค้นเขาแล้วก็สิ ก้นให้มันพอกินอยู่ดอก
น้องเนยก็จะตามไปตอนค้นเขาเลยจ้าจ้า มาตอนค้นเขาจ้ะบัดที่นี้ แล้วก็เอามากองไว้จ้าเอาเขาที่ เกี่ยวแล้วมัดแล้วจ้ะแห้งๆจ้ะมากองไว้เหมือนกันจ้ะบัดที่นี้ ก็สิเอารถมาแก่จ้ะ เอาไปโฮมกันร่วมกันอยู่นั่นจ้ะ อืม อู้แดดร้อนแห้งจ้ะ จ้ะ ก็สิประมาณนี้จ้ะก็สิถ่าเฮ็ดอีกเรื่อยๆจ้ะ นั่นก็สิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆจ้ะเป็นระยะระยะจ้ะ นี่จ้าบัดนี้วันนี้กะมาเก็บเขาก็แม่จ้ะ คนเขาล้านไหนเขาเอิ้นกองไว้กองไว้จ้ะรถก็กำลังมาเก็บขึ้นจ้ะ เอาไปกองร่วมกันจ้ะอยู่พุ่น เดี๋ยวจะไปซ้อมยิดกองไว้จ้ะบัดที่นี่ นี่จ้ะ อีกหลายหมองอยู่ยินแหละ
จ้า
เออห่อนเนาะ
คนละทงได้ก็เมื่อวานทงที่แรก
เนี่ย
จะสีมันนี่ละทงนี้
ปึ๊บ สองอันเลยจ้ะคูณสองพอมือหนึ่งเลยจับกล่องอยู่จ้ะ
เฮ้ยถ้าว่าอ้ายไปใส่นะอ้ายปวดเขียวไอ้เพิ่นเอาน่อง ปวดเขียวคุด
ของ ของนายเลยมากก็เมียจ้ะมือนี้ อึ๊บ เฮ้ยเบิ่งไว้คร่าวๆจ้ะ ปึ๊บ เลย
ไปเรื่อยๆจะไม่เอาผมเนี่ย
นี่จ้ะ นั่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะว่ามีแต่เนยจ้ะอีกบักหลายคนหนึ่งจ้ะเฮ็ด จ้ะนั่นก็สิให้เบิ่ง ระยะระยะจ้ะชั่วคราวจ้ะ ต่อไปนั่นก็สิเฮ็ดตอนอีกทุ่งนึงว่าอีแม่อีกมื้ออื่นมาบัดนี้ จ้ะ
มือนี่คือสิเฮ็ดแต่ทงนี่ล่ะ
บ่
ทงนั้นมันทันละแล้วทันละมัดแล้วอยู่อาจสิได้สีเลยมื้อนี้
อืม สีเลยดิแม่
รถรถเกี่ยวรถสีมา
รถสีมาติจ้ะ นี่จ้าคือเก่าละจ้าว่าที่นี่ฮอดการนวดเข่าสีเข่าจ้า เพราะนั่นก็สิไว้ท้ายโดยมันได้จ้านั่นก็สิไปซอยมีเฮ็ดจ้าย้อนเข่าขึ้นคือเก่าละจ้านั่นก็สิเบิ่ง จะข้าวหนึงจ้า จ้าตอนนี้ก็ สีเขาเรียบร้อยจ้าได้ประมาณเท่าไหร่ก็แม่
แปดสิบอันอันรวมเบิดแล้วก็สิหลายเติบอยู่จ้าอยู่หั่น
หลายเติบอยู่จ้าคาดเดาว่าได้จ้านี่
แปดสิบเก้าสิบนี่ล่ะบ่ถึงร้อย
ว่าแต่คนไม่เมื่อยมายินแบบพอยายัดเขาเนาะสีเนาะ
แม่น แล้วไปแล้วทงหนึ่งเดี๋ยวอีกสองทงข้าวเจ้าทงหนึ่งข้าวเหนียวทงหนึ่งแต่ว่าเกี่ยวแล้วเบิดแล้ว
จ้า
ยังแต่เออ
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สมควรละจ้านี่ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย